แต่งหน้าไปทำงานกันค่ะ S Y L C H Y ต่างหาก C H Y นะคะ cushion ชีตัวเนื้อ matte ตัวนี้เลย วันนี้อยากอวดกระจกใหม่ น่ารักปะ ขอใต้ตานิดนึงเหมือนเดิม นามิเบอร์หนึ่ง คอนซีลเลอร์มาริสกานะคะ ยิ่งปลายอาทิตย์มันก็ยิ่งยม นั่นนะคะทุกคนจะเป็น The Lip เหมือนเดิมค่ะ ล็อก cushion makeup ใดๆใช้เป็นฝุ่นอย่างเดียวเลยนะคะวันนี้เป็นตัวนี้เลยค่ะ ฉันก็กลัวคนอื่นแบบมาเห็นฉันเด้อ บริดาที่ฉันทำฝาแตกสลาย ตัวเดิมค่ะทุกคน คิ้วค่ะ โอ ดี บี โอ หางคิ้ว สีจันทร์ขอเติมไฮไลท์ตรงริมฝีปากบนนิดนึง